อ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมากันอีกแล้ว
โอ้โหคู่หา
กับพวกเราโอ้โห
คู่หาวิเคราะห์เกมอีกแล้ว
ครับผม
วันนี้มีเกมอะไรคุณเก๋
วันนี้วิเคราะห์วันนี้ไม่ค่อยได้สนใจเมื่อคืนชนะไป2-0แล้ว
ทีมอะไรอ่ะ
อ่ะ
ทีมนะ
ของผมเรียก ทีมในดวงใจ
อ๋อ
ทีมอื่นเขาเรียกทีมผมอะไรกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้
อ๋อได้ข่าวว่ามีโค้ชใหม่แล้ว
<laughs>
ไมเคิลคาริก
ไปกันคาลิก
เป็นรักษาการอยู่
ครับผม
ก็โอเคครับผมไม่มีสโลชาก็ชนะเลย
อ่ะ
ถือว่าสุดยอดแล้วฮะ
ไม่รู้คาลิกมันแก้เกมอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้แก้เกมแล้วมันอยากจะไปตั้งนานแล้ววะ
<laughs>
<laughs> เอาเขาเรียกว่าลองดูลองดูนะก่อนจะมีโค้ชใหม่มาก็ลองดูเนาะ
อ่ะ ปีใหม่จะได้โค้ชใหม่ป่ะไม่รู้
ก็ลองเป็นเรื่องของอนาคตแล้วดูผลงานหน่อย
อ่ะ มันน่าโค้ชแต่เราจะ
อีกหลายแมตช์
เอาให้เดาๆกันพี่ว่าใครจะมาคุมแมนยู
ก็
ในฐานะที่พี่เป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูล
ผมคิดว่า ถ้าจริงๆนะมัน โค้ชอะไรนะโค้ชปารีสแซงต์แชร์แมงในไทยชื่ออะไรนะ
พอส
ออส
อะไรมันชื่ออะไรวะเนี่ย
เดชิโนอะไรเนี่ยนะ
ปอเชติโน่
เดชิโน่นะน่าจะมีสิทธิ์มากกว่า
อ่ะ
น่าจะกลับมาที่อังกฤษต่อ
ใช่
นะแต่จากนี้ทั้งนั้นอยู่ที่กฎของแมนยูว่า ให้สิทธิ์เขาเต็มที่หรือเปล่า
ใช่
อย่าไปยุ่งเขา
ก่อนหน้านี้ก่อนจะได้โซชาก็คือโปเชติโน่จะได้คุมแล้ว
เออ ใช่
ไม่รู้ว่ากระดานมันพลิกยังไงไม่รู้ไปได้โซชามาก่อน
ไม่ใช่ดิ เออใช่แล้วก็อะไร
ตอนนั้นอ่ะ
คอนเต้ก็จะได้แล้ว
คอนเต้ก็น่าสนเพราะว่าถ้ามาปุ๊บต้องดัดนิสัยขี้เกียจของไอ้พวกนักเตะนี่เลย
คอนเต้เกือบ ก็ไม่เอาไม่ให้เขาอะ
อ่า
ไม่ยุ่งเขาอะ
อ่า
บอร์ดนะ
ตอนนี้มันก็ต้องเหลือเอาที่จะได้เลยไง
โอเค
ผมว่าปอเชติโน่เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
อันนั้นก็คือของส่วนของแมนยูเนาะ
ครับ
ส่วนคืนนี้เลย
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
รอบแบ่งกลุ่มรอบ รองสุดท้ายแล้ว
อ่า
กลุ่มของลิเวอร์พูลมั่ง
ที่
ลิเวอร์พูลนี่เป็นไงตรงนี้
เล่นเข้ารอบไปแล้วอะ
โอ้เหรอ
เล่นไม่มีความกดดันแล้ว
ผมไม่เคยดูเลยเขารอบไปแล้ว
ครับ เข้ารอบไปแล้วแหม
โอ้ทีมอะไรวะนะ
อยากจะเปิดปากให้ได้เห็นรูปปากว่าเราเบะปากเหลือเกิน
ทีมอะไรไม่รู้เล่นอย่างนี้เขาไม่มีใครกล้าเล่นแล้วนะ
เออ อย่างนั้นเลยเลย
เจอใครครับผม
เจอออโต้ป่ะ
ปอโต้นะ
ออโต้
ปอโต้นี่ยังมีสิทธิ์นะครับ
อ่ะ
ดูตารางแล้ว กับอะไรนะ
ทีมเก่งของโปรตุเกส
แข่งกับแอตมาดริดนะ
อ่ะ
แย่งกันเข้ารอบ
อ่า
ถ้าวันนี้ปอโต้เสมอ แอตมาดริดชนะเนี่ย ปอโต้ที่3นะที่2แต่ยังไม่เข้านะต้องรอรอบสุดท้ายอีกด้านหนึ่งแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ไปแล้ว
วันนี้ชนะไหม
วันนี้ผมขอให้เสมอแล้วกัน
มันอัตราต่อรองเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ไม่รู้เลยเรื่องนี้
ไม่รู้เลยเหรอ
ครับผม
ใช่หรือเปล่า
ลุง
<laughs> ผมเห็นกับตาเลยนะเห็นกับตาเลย
เราจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ทีนี้ว่าเอาสำรองลง
ครับ สำรอง
เช่นมินามิโนะเนี่ยแน่นอน
ผมว่าสำรองก็เล่นดี
จัดไป
มันไม่มีความกดดันอ่ะ
โอริกี้
อ่า
สบายสบายก็แต่ว่าปอโต้ต้องบุกอยู่แล้วเพราะมันต้องเอาอะเพราะว่าถ้าเกิดมันเสมอหรือแพ้เนี่ยแอตมาดริดชนะเนี่ยมันก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายแต่ว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะดีกว่าเยอะ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดปอโต้ชนะนะ
อ่า
แต่
ทอน5 บาท
อ่า
บอกได้ตรงว่า ไม่มีทาง
ใช่อะ
ปอร์โต้
ไม่มีทางแล้ว
ไม่มีทางชนะได้
อ่า
ถึงแม้จะเข้ารอบไปแล้ว
ถึงลิเวอร์พูลจะเข้ารอบไปแล้ว
ครับ
แต่ผมก็เชียร์ปอร์โต้
ขอบคุณครับ ผมไม่ว่าอะไรครับเพราะคุณคือ
อ่ะ
ปีศาจแดง
อ่ะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันอ้าวผลสกอร์กันเลยดีกว่า
ผลสกอร์อ้าวถ้าผมเชียร์ปอร์โต้ปอร์โต้ต้องชนะ
เท่าไหร่ดี
1-0
โอ้โหสุดยอด ยกนะเนี่ย
เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ชนะง่ายๆนะ
โอ้โหจริงไหม
แค่1-0นี่ก็ถือว่าเก่งเลย
ผมให้ลิเวอร์พูล2ปอร์โต้ 0
สองเลย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้บอกยังเสมออยู่เลย
ทำใจไม่ได้ครับ ทีมรักครับยังไงก็ต้องทีมรักก่อน
แม่เมื่อกี้คุยผมว่าไอ้ได้แล้วลิเวอร์พูลก็น่าเสมอแม่
ธรรมดานะ
ใจนึกว่าลองไปแล้ว
เป็นข่าวดีก่อนที่พรุ่งนี้จะไปหาหมอแล้วนัดกับพี่ศรีไว้แล้วพรุ่งนี้
นัดว่าไงฮะ
หมอนัดพรุ่งนี้
เลื่อนไม่กี่ครั้งแล้ว
จริงๆครั้งเดียวครับ
เลื่อนหมอก็หนึ่งครั้ง
แต่
ทำไมถึงเลื่อนหมออ่ะ
ไม่ว่างครับ ไม่ว่างฮะ นะผมไม่ว่าง
ไม่อยากจะถามเหตุผล
ไม่อยากฟังผลครับ
ไม่ต้องถามจะไม่เหตุผลนะ
พรุ่งนี้ถ้าหมอบ่นเมื่อไหร่ผมลุกขึ้นเลย
ทำไม
กลั
ครับ
บงอน
ครับ ลุกขึ้นเลยหมอบอกโอ้ไอ้นู่นก็ขึ้นนี่ขึ้นโมโหเลยลุกขึ้นพูดเลยครับ
ถูกต้องครับแน่มันเป็นยังไงครับเดี๋ยวบอกก่อนตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ยไม่กลับบ้านกลับช่อง
ตลาดริมปิง
โฆษณาหน่อยว่าตอนนี้เปิดขายตอนเย็นด้วย
เปิดขายตอนเย็นครับ
คุณเก๋เปิดมานานแล้วผมก็เปิดมานานแล้ว
นะฮะ เพราะผมเพิ่งออกมาขายได้2-3 วัน
อย่างนั้นไง
แต่ตลาดแล้วเปิดมานานแล้ว
ถูกต้องก็ดีแล้วฮะดีแล้วได้รู้เป็นไงบรรยากาศดีเนาะลูกค้าก็มาเรื่อยๆดีครับดีก็อยู่บ้านเอาสัก2
นะ เรา บรรยากาศดี
ชั่วโมง3 ชั่วโมงยังดี
ฮะ
นะเดี๋ยวผมก็กลับไปนอนแล้วเดี๋ยวความดันขึ้นพรุ่งนี้ไม่ผ่านอีก
ผมไปนอนอยู่บ้านมันน้ำลายคอยจะบูดเลยมันต้องเจอลูกค้า
ก็ใช่ดิ ตอนเขาอยู่บ้าน14 วัน 15 วันเนี่ยนะ
นะ
ผมไม่รู้จะพูดกับใครเลยโอ้โหแล้วยิ่ง
แล้ว
เนาะ
ตอนผมกักตัว แมนยูแพ้หมดเลย
ใช่เดี๋ยวผมขี่ผ่านไปผมเหงาเลยอะไม่รู้จะแซวใคร
ตอนแรก ตอนแรกแพ้ใครก่อน
โอ้โหไปลิเวอร์พูลเลยอะ
ลิเวอร์พูล พอเสร็จปุ๊บมาแพ้แมนซิตี้
โอ้โหแล้วมาแพ้ใครอยู่เมื่อกี้เว็บเนี่ย
โชคดีที่อยู่บ้าน
ว้าวเหรอ
อ่ะ
ล่าสุดแพ้อะไรที่ไปโดนต่อยอะ
โอ้โหพอแล้ว
ไปโดนแตนต่อยมาอีกโอ้ตายแล้วผมก็ต้อง
<laughs> อยากจะกักตัวสักเดือนหนึ่ง
แล้วผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะทีเดียวใช่ป่ะ
อยากจะกักตัวสักเดือนหนึ่ง
อ่ะโอเคงั้นคืนนี้อย่าลืมนะ
ครับ
ลิเวอร์พูลปอร์โต้
ครับ
โอเคนะครับศึกแชมเปี้ยนลีก
ครับ โอเค
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ